ครับสวัสดีครับผมธนวัฒน์ Channel นะครับพบกับผมที่บ้านของลุงพล วันนี้ผมมาอัปเดตที่บ้านของลุงพลนะครับที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือของผมก็คือป้ายของลุงพลป้าแตนนะครับซึ่งบริเวณจุดแห่งนี้ก็จะเป็นจุดที่โฟเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่ง หลังจากที่ลุงพลได้ออกไปงาน อีเวนต์ในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตามคอนเสิร์ต ที่จังหวัดระยองที่ คอนเสิร์ตของหญิงลีนะครับ ส่วนที่เห็นทางด้านหลังเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เชิญคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกครั้งที่มีการอัปโหลดวิดีโอขึ้นสู่ YouTube นะครับทุกท่านก็จะรับชมคลิปใหม่จากผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นจุดลงลงรายชื่อสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมนะครับก็จะเป็นอ ของอช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับก็คือ ภูกระเบิด Channel นะครับก็คือเป็นช่องหนึ่งที่ ได้ทำได้ทำแผ่นกระดานนี้มาเพื่อที่จะใช้เป็นแผ่นกระดานเพื่อให้กับ เอฟ ซี ของลุงพลได้สามารถลงรายชื่อเดี๋ยวผมลงรายชื่อ ผมลงไปแล้วใน ของช่องของผมนะครับที่ธนวัฒน์ Channel นะครับก็ผมเป็นอันดับแรก ตอนนี้ผมก็จะลงให้กับบ่าวไพนะครับ เป็นอันดับที่ยี่สิบสามนะครับ คือบ่าว บ่าวไพก็ได้ฝากฝากลงลงรายชื่อของผู้ที่มาเยี่ยมนะครับ นี่ก็จะเป็นรายชื่อของผู้ที่มาลงรายชื่อการเยี่ยมนะครับ อันดับแรกก็คือช่องของผมนะครับธนวัฒน์ Channel นะครับ อ่า แล้วก็ ข้างบนก็จะเป็นฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับ ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ไอซ์สารวัตรนะครับแล้วก็นัทชิวภูกระเบิด Channel นะครับภูกระเบิด Channel แล้วก็บ่าวหอมสุริยันเรื่องจริงผ่านจอนะครับ เอ็ม ยู ไนน์ นะครับ อ่าเอาทิเซกสเตชันนะครับส้มแบ๊ Channel รัชนี ดี ไอ วาย คิม ครัวอิ่มพุงกลางนะครับแล้วก็ ธนวัฒน์ Channel นะครับ ติดหนึบข่าวดังนะครับ รายชื่อทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสิบ อ่ายี่สิบสามรายชื่อนะครับ ประมาณยี่สิบสามรายชื่อนะครับ